มื้อนี้ได้เวลาที่สิมาเคาะใน
กะละมังน้อยน้อยหนึ่งมันสิบ่อันนั้น
ผักชีแล้วนะคะ อันนี้เป็นผักชีหอม บางคนก็เอิ้นผักชีไทย ผักชีจีนนะคะ ก็คือผักชีนี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้นะคะ เตรียมผ้าแยงมาปูเพื่อที่สิรองเอาในเขา ที่แรกว่าสิเคาะใส่กะละมัง แต่ว่ามันใหญ่เกินไปนะคะ พอเคาะใส่กะละมังมันก็สิกระจุยกระจายออกข้างนอกขอบกะละมังนะคะ อันนี้เป็นในผักชีที่น้าเพิ่นเก็บมาให้เด้อค่ะ นี่ก็คือน้าน้อยผู้ที่เอาในผักชีมาให้เรานะคะ ให้ทุกอย่างทั้งกระเทียมนะคะ หอม แล้วก็ อ่า ฝุ่นนะคะ น้าเพิ่นก็ปลูก เพิ่นปลูก อั่น กระเทียมกับหอมกับผักชีไว้เทิงโพนเป็นประจำตลอดนะคะ แล้วก็ อ่า ผักอีตู่นะคะ ผักอีตู่ไทยก็ได้มาจากโพนของเพิ่นนะคะ เนี่ยค่ะ เหยียบเอาเลยค่ะ ย่ำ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 ให้เขาในเขาหลุดออกนะคะ ในอันนี้เราปลูกในช่วงฤดูหนาวเด้อค่ะ เอ่อ ที่เราสิเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เนาะ เรา เราปลูกในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าอิหยัง เพราะว่าในช่วงฤดูหนาวค่ะ ปลูกผักอิหยังก็งามหมดซุอย่างค่ะพี่น้อง ในช่วงฤดูหนาวมันเป็น เอ่อ ฤดูกาลที่เหมาะสำหรับการปลูกพืชผักสวนครัวก็ว่าได้นะคะ ผักกาด ผักหอม ผักบั่ว กระเทียม ปลูกหน้า หน้าหนาวนี่ค่ะ มันงามแรงนะคะ เอ่อ ในช่วงหน้าฝนถามว่าเราปลูกบ่ เราก็ปลูกทุกฤดูกาลล่ะค่ะ แต่ว่าเราก็ปลูกเพื่อที่สิกินเป็นพืชผักสวนครัวซื่อซื่อนะคะ ถ้าผักชีนี่สิเอาแนวไว้แนว เราก็ต้องเป็นแบบว่าช่วงหน้าหนาวจั่งซี้นะคะ เขาสิออกดอก ต้นเขางามเขาก็สิออกดอกดีนะคะ เอ่อ พืชบางอย่างก็ต้องเก็บในช่วงเป็นช่วงฤดูของเขานะคะ อย่างผักชี อย่างสลัดจั่งซี้นะคะ เก็บหน้าหนาวจะดีที่สุดนะคะ ในเขาสิสมบูรณ์นะคะ เมล็ดเขาสิสมบูรณ์ที่สุดนะคะ อันนี้ก็ค่อยค่อยเก็บ อั่น เศษต้น เศษก้าน เศษอันนี้เขาออกนะคะ ก็ค่อยค่อยเฮ็ดไปทีละนิดละหน่อยนะคะ ในผักตัวนี้เป็นในผักที่เราเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไว้เองนะคะ เก็บเป็นรุ่นต่อรุ่น เก็บมาตั้งแต่ดั้งแต่เดิมแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่เราพาเก็บมา เราก็เก็บด้วยวิธีการนี้นะคะ แต่ว่าสมัยแต่ก่อนเพิ่นสิเก็บไว้เทิงกี่ไฟ อั่น เทิง เทิงขื่อที่ ที่หม้องที่เขาเอาไว้กี่ไฟนะคะ แต่ว่าสมัยซุมื้อนี้เราก็ เฮ็ดแบบว่าให้มันเหลือแต่ในมันอีหลีนะคะ เหลือแต่เม็ดมันอีหลี แล้วเราใส่ถุงใส่ขวดแล้วเอาไปไว้ในตู้เย็น มันสิรักษาอัตราการงอกแล้วก็ยืดอายุเขาได้ดีมากมากนะคะ ก็ลองเบิ่งนะคะ เพราะว่าสมัยซุมื้อนี้เรามีตู้เย็น เราก็ใช้เก็บในตู้เย็นก็รักษาอุณหภูมิได้นะคะ แต่สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็เอาไว้เทิง เทิง เทิงเทิงกี่ไฟนะคะ หมายถึงว่าเทิง เทิงแบบเพิ่นก็สิเฮ็ดอิหยังนะไว้ เฮ็ดขางไว้นะคะ บัดนี้เขาเจ้าก็สิเอา อั่น กระเทียม ผักบั่ว หัวหอม ในผัก ในบักแตง ในอิหยังที่เขาเจ้าเก็บไว้น่ะค่ะ เออ เอาไปวางไว้เทิงหิ้งนะคะ เออ เขาเอิ้นหิ้ง <laughs> ภาษาออกสิโบราณแหน่ ลางเทื่อก็คิดบ่ทันนะคะ ก็เว้าอยู่ใช้อยู่ แต่ว่าส่วนใหญ่เราก็ใช้ภาษาไทยกลางหลายแม่นบ่ค่ะ คำศัพท์โดยส่วนใหญ่มันก็สิออกไปทางนั้น ซุมื้อนี้ทางบ้านก็ยังใช้ภาษาอีสานอยู่ แต่ว่าสำเนียงแล้วก็คำศัพท์จั่งซี้ก็สิแบบว่า มันก็สิออกไปทาง ทางภาคกลางซะส่วนใหญ่เนาะ แต่กี้แบบว่าสระเอีย เราก็เว้าสระเอียตลอดเดะค่ะ บ่มีเดะสระเอือแถวบ้านเขาเจ้าเว้าเนาะ เกลือก็เป็นเกีย เสือก็เป็นเสียนะคะ เมืองก็เป็นเมี่ยงนะคะ เออ <laughs> ภาษาทางบ้านเราสิเป็นแบบนี้ สำเนียงแบบนี้คือสำเนียง อั่น ฝนอยู่อุบลเด้อค่ะ สำเนียงก็สิเว้าแบบนี้เนาะ เว้าช้าช้าแหน่จ้า